Oh, if we can never go back, thought you'd like to know that.
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับสำหรับคลิปวิดีโอในตอนเริ่มต้นของคลิปนี้นะครับ บอกก่อนนะไม่ใช่แอป KineMaster นะครับ บางคนแอบเห็นแล้วแหละว่าเป็นแอปอะไรนะครับ แต่หลายคนยังไม่ทราบว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้นะครับขอแนะนำแอปพลิเคชันดีๆ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอง่ายๆ สนุกๆ แล้วก็เท่ด้วย แถมมีเทมเพลตมากมายให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า VFly นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปโหลดพร้อมกันเลยดีกว่า ให้เพื่อนๆครับเข้า Play Store นะครับ แอปนี้จะมีชื่อว่า VFly นะครับ พิมพ์คำว่า VFly นะครับ อยู่ในนี้ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีทั้งฝั่ง Android และก็ iOS นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ทั้ง Android และก็ iOS นั่นเองนะครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดเปิดไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของแอป VFly นั่นเองนะครับ ก็จะมีในรูปแบบของเทมเพลตเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกเอาไปทำเป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นๆ แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำในหมวดของ เลื่อนไปเลยครับ ตรงนี้เป็น Funny นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปเลย เขาก็จะมีเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เราจะทำในวันนี้ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ เป็น Cool Starry Sky นะครับ อ่านว่า Starry Sky ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดูเลยครับ ปึ้งแบบนี้เขาก็จะโชว์ตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ในนี้เขาก็จะบอกว่า please select one photo แล้วก็ music ก็สามารถที่จะแทรกใหม่ก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ต้องการที่จะเอาเสียงใส่ ก็เป็นเสียงที่มากับแอปเลยก็ได้นะครับ วิธีทำนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้นะครับ จึ้งแบบนี้แล้วก็เลือกภาพสักหนึ่งภาพนะครับ ผมขออนุญาตเลือกเป็นภาพนี้แล้วกัน เพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับ เลือกภาพเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการประมวลผลแป๊บเดียวเลย เสร็จแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายเหลือเกิน เห็นไหมง่ายเหลือเกินครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ กดเข้าไปเลย จะมีเพลงที่อยู่ในแอปนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงไฟล์เพลงที่อยู่ในเครื่องของเรา เราก็สามารถจะเลือกได้เหมือนกันนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็ใช้เป็นเพลงที่มันมากับแอปแล้วกันเนาะ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดตรงปุ่มสีส้มๆนี้ได้เลยครับ กด make จึ้งไป แล้วก็ทำการ loading ให้เห็นตรงนี้นะครับ จึ๊บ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 แป๊บหนึ่งเนาะ ไม่นาน แป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะโชว์บอกว่าเนี่ยทำการบันทึกลงในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะติดโลโก้ VFly ให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ซื้อแอปนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะให้โลโก้หายเพื่อนๆอาจจะเอาไป crop หรืออาจจะต้องซื้อแอปก็ได้นั่นเองนะครับ อาจจะไปโพสต์ใน TikTok เลย หรือใส่ Facebook Instagram หรือว่าส่งให้เพื่อนทาง Messenger ก็ได้นะครับ หรือจะโพสต์ในตัวแอปพลิเคชันเองก็ไม่ว่ากันนะครับ หรือถ้าไม่ต้องการทำอะไรนะครับ เราก็แค่ กดออกไปได้เลยครับ ทุกครั้งนะครับที่ผมพาเพื่อนๆตัดต่อคลิปวิดีโอแบบไหนก็ตาม ผมก็จะให้เพื่อนๆมาเช็คเลยว่าในเครื่องของเพื่อนๆเนี่ย มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็ใช้ Samsung S10 Plus ในการพาเพื่อนๆทำคลิปวิดีโอแบบง่ายๆนี้นะครับ จะอยู่ที่ Gallery ครับ แล้วก็โฟลเดอร์ Resolve Video ตรงนี้ครับ กดเข้าไปกดเล่นได้เลยครับ ฟึบ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่ง่ายเหลือเกินนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปดูในแอปนะครับ ก็จะมีในรูปแบบของ เทมเพลตค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปลองทำเล่นดูนะครับ เป็นวิดีโอง่ายๆตลกๆ ซึ่งมันก็มีหลายหมวดหมู่เนาะ มีทั้ง Magic Greeting Funny นะครับ มีทั้ง Birthday มีทั้ง Love มีทั้ง Magic Cut อะไรก็เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำเล่นได้เนาะ ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่พาเพื่อนๆตัดคลิปวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ เพียงแต่เอารูปต้นแบบไปใส่ เขาก็จะประมวลผลให้เราแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียวนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ได้ลองเอาไปทำในคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ตลกๆขำๆ แล้วก็ สนุกๆส่งให้เพื่อนๆ หรืออาจจะเอาไปโพสต์ใน TikTok เองใน Story ของ Facebook หรือ IG เองนะครับ ง่ายมากเลยครับ แค่ไม่กี่คลิกเองนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการตัดคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆ ด้วยโปรแกรม KineMaster หรือโปรแกรมที่ผมแนะนำเข้ามาก็อย่าลืมที่จะกด ไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ